ตรงนี้เป็นว่านจักรพรรดินะครับเพื่อนครับ โอ้หา หาไม่เจอ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ย ช่วงหน้าแล้งก็ ต้นมันตายนะครับ ก็ไม่รู้ว่า อ่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นี่ครับมันมันแห้งหมดแล้วเนี่ยครับ อันนี้เป็น ว่านชักมดลูกครับเพื่อนที่ผมจะ เอาไปทำ อาหารเสริมเอาไปทำอาหารบำรุงแม่ไก่วันนี้นะครับ ก็นี่แห้งหมดแล้วใช้ไม่ได้ นี่ครับหัวจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ อันนี้อันนี้พอใช้ได้ครับนี่ว่านว่านว่านชักมดลูกนะครับอันนี้ มาอันนี้และส่วนอันนี้ก็เป็นว่านจักรพรรดินะครับ สรรพคุณก็จะช่วย อ่าโปะแผลพวก อันนี้ครับว่านจักรพรรดินะครับ ก็คือจะช่วยโปะแผล แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับอันนี้นะครับ แต่ก็เอาไปบำรุงได้นะครับ ต้องใช้สองอย่างนี้ครับ แต่ก็แค่นี้พอนะครับ ว่านจักรพรรดิไม่ต้องเยอะนะครับ นอกนั้นก็จะฝังคืนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องไปหาอีกที่หนึ่งครับ โอ้เยอะเลยว่านจักรพรรดินี่เหลือเยอะเลย มากลบคืน เดี๋ยวไปหาอีกที่หนึ่งนะครับว่านชักมดลูกนะครับ นี่ครับที่งอกช่วงช่วงหน้าฝนนะครับ มันจะงอกนะครับ นี่ครับว่านชักมดลูกครับ เดี๋ยวจะขุดตรงนี้นะครับ โอ้ แข็งมากเลยครับ นี่ครับว่านชักมดลูกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปกติจะหัวใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าฝนตกหัวจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ก็ขุดมาได้แค่นี้นะครับ ก็คือจะเอาไปบำรุงแม่ไก่นะครับ แม่ไก่หลังฟัก ลูกไก่เสร็จใหม่ๆนะครับ ก็ จะใช้ตัวนี้กับ อาจจะใช้ ว่านชักมดลูกกับ ว่านมหาจักรพรรดินะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็ จะเอาไปผสมอาหารอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อบำรุงแม่ไก่นะครับ แล้วก็ให้แม่ไก่ได้ ฟื้นฟูร่างกายแล้วก็ จะได้ลงไข่มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงหน้าฝนก็ ช่วงหน้าฝนก็เดี๋ยว ว่านตัวนี้ก็จะ มีอีกครับ เพราะว่า มันงอกมาหลายที่นะครับ เพราะว่าผมขุดเอาไปทิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนนะผมเอาไปทิ้งบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรนะครับ แต่พอมาเลี้ยงไก่ก็ นึกขึ้นได้ก็ มาขุดหานะครับ แต่ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งก็ มันจะหายากหน่อยนะครับ ต้องรอให้ฝนตกแล้วก็มันก็จะโผล่ขึ้นมาเหนือดินก็จะเห็นนะครับ ช่วงหน้าแล้งเขาก็ต้นก็จะตายแต่ว่าหัวยังอยู่ในดินนะครับ เดี๋ยวไป ทำนะ เดี๋ยวไปไปทำอ่าไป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 อะไรนะอุ้ย <laughs> มีมดด้วย เดี๋ยวไป ทำส่วนผสมกันเลยนะครับ ครับตอนแรกผมก็ว่าผมจะรอทำช่วงทำคลิป บำรุงแม่ไข่ช่วงหน้าฝนนะครับแต่ก็เพื่อนๆก็อยากรู้นะครับก็เลยถามถามมานะครับวันนี้ก็จะมาทำให้นะครับ แต่ว่า แต่ว่าว่านชักมดลูกนี่มัน หายากนะครับ ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแต่ว่ามันมีที่อยู่สองสามที่นะครับแต่ว่าผมก็ไปหาแล้ว แต่ผมก็ไปหาแล้วก็ ไม่เจอนะครับและได้มาแค่นี้นะครับ <laughs> มีหัวตัวนั้นด้วยก็จะเพิ่มเป็น <coughs> ก็จะเพิ่มมหาจักรพรรดิไป ให้เยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวทำเลยครับ ตอนแรกก็ต้องหั่นก่อนนะครับ นี่ครับก็จะได้อยู่ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองโยนให้ไก่กินดูนะครับเดี๋ยวลองโยนให้ไก่กินดูนะครับ เมื่อกินแล้วครับไก่ก็จะห้าวนะครับแม่ไก่ก็จะห้าวนะครับ <laughs> นี่ครับ ลองให้กินดูครับ ส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวเอาไปตำก่อนนะครับ เดี๋ยวใส่ครกตำเลยครับ โอ้โหมดก็กัดด้วย <laughs> นี่ครับ ส่วนการตำก็ไม่ต้องเละมากก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปผสมน้ำนะครับ ก่อนอื่นผมต้องหั่นต้นกล้วยก่อนนะครับเพื่อนครับ เดี๋ยวหั่นต้นกล้วยก่อนนะครับ ต้นกล้วยใหญ่มากต้องยืนหั่น <laughs> นะครับ ตอนนี้ต้นกล้วยก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูอาหารก่อน อาหารที่เราต้องกักตุนไว้ก็นี่เลยก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ครับ อาหารใกล้จะหมดแล้ว ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนหรอก แต่ว่าอาหารก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวจะต้องออกแล้วมั้ง นี่ครับ ก็ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวมา ผสมกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องผสม พวกรำพวกอะไรไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสูตรก็จะบอก เดี๋ยวจะผสมทีหลังครับ พวกสูตรพวกอะไรเดี๋ยวจะผสมทีหลังนะครับ เดี๋ยวผสมให้เพื่อนดูเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นรำรวมนะครับ ก็ ปลายข้าวครึ่งจานนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับปลายข้าวครึ่งจานนะครับ รำอ่อนก็จะเน้นเยอะหน่อยนะครับนี่รำอ่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะผสม ส่วนผสมที่สำคัญในการบำรุงแม่ไก่นะครับลงไปนะครับ ก็คือ ส่วนผสมปกติก็ลงไปแล้วก็คือรำ รำรวมรำอ่อนแล้วก็ปลายข้าวคือลงไปแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนสำคัญนะครับในการบำรุงแม่ไก่นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นอาหารไก่ไข่นะครับ ส่วนผสมก็จะเป็นข้าวโพด เยอะสุดนะครับ ต้องช่วยเขาด้วยนะครับ ก็อีกนิดหน่อยก็ได้ <laughs> เอาอีกนิดหน่อยเนาะ อ่า นี่ แล้วก็ นี่ สมุนไพรนะครับ อ่า ว่านมหาจักรพรรดิกับว่านชักมดลูกนะครับ นี่ผสมน้ำแล้วก็ เทไปเลยนะครับ อืม ล้างครกไปด้วย <laughs> นี่ครับ เสร็จแล้วก็ อันนี้เลยผสมเลยครับ ก็ขยำขยี้ไปเลยนะครับ คลุกเคล้าเออไม่ใช่ขยำขยี้สิคลุกเคล้าไม่ชอบพูดผิดอยู่ด้วยเลยผมเนี่ย ใช้แต่ภาษาต่างประเทศไปเยอะหน่อย เยอะไปหน่อยนะครับ มันก็เลย สับสนนะครับ <laughs> ภาษาของผมนี่สับสนนะครับ อยู่บ้านก็จะใช้ภาษาพื้นบ้านนะครับ จากเมื่อก่อนผมก็ให้วันเว้นวันนะครับ ช่วงที่มีอ่าว่านสมุนไพรนี่เยอะนะครับ ก็จะให้เป็นวันเว้นวันประมาณครึ่งเดือนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือมันหายากแล้วก็ไม่มีนะครับ แต่ที่มาทำคลิปนี้ก็ อยากให้เพื่อนได้ดูทำอยากทำคลิปให้จบนะครับ ในการบำรุงแม่ไก่นี่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ถามมาด้วยนะครับ เวลาผมขับรถออก ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปข้างนอกเนี่ยเพื่อนๆก็ ก็ถามกันครับ วันนี้ก็เลยทำให้ดูครับ วิธีการบำรุงแม่ไก่หลัง การ ฟักลูกไก่ออกไปหมดแล้วนะครับ อ่า ได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะไปให้กันเลยนะครับ มาแล้วมาแล้ว เป็นไงล่ะกินดีนะครับเนี่ย ส่วนช่วงนี้ไก่ตัวใหญ่ก็ ไก่รุ่นไก่รุ่นใหญ่ๆนะครับก็จะ ก็จะยังไม่ขายออกนะครับเพราะว่า เราต้องกักตุนเป็น เสบียงอาหารของเรานะครับในช่วง แบบนี้นะครับ ในช่วงแบบนี้นะครับเราก็ต้องกักตุนอาหารของเราไว้ก่อนนะครับเพื่อนครับ ไก่ช่วงนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบตัว ถ้ารวมทั้งหมดก็น่าจะอยู่ประมาณแปดสิบนะครับ ยกเว้นตัวเล็กนะครับไม่นับนะครับ ตัวที่อนุบาลอยู่ก็จะไม่นับนะครับ นี่ครับไก่รุ่นนี้ก็จะ เก็บไว้ก่อนนะครับไก่หนุ่มไก่เริ่มสาวแล้วเริ่มหนุ่มแล้ว ใบเตยนี่กินเรียบนะครับ และส่วนผักที่เป็นผักใบเขียวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็เลยให้เฉพาะต้นกล้วยสับไปก่อนนะครับ แม่ไก่กินดีมากเลยครับเนี่ย ก็คือหลังจากการที่เราบำรุงไปแล้วนะครับ หลังที่เราบำรุงไปแล้วประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับแม่ไก่ก็จะมาเริ่มไข่ใหม่นะครับ แม่ไก่ที่เราบำรุงไว้นะครับก็จะเริ่มมาไข่ใหม่นะครับ แม่ไก่กินแล้วรู้สึกดีนะครับแล้วก็ไข่ไวขึ้นนะครับ แม่ไก่ก็จะไข่ไวขึ้นนะครับ และส่วนที่ผมต้องให้อาหารไก่ไข่ผสมด้วยในสูตรนะครับก็คือ ในอาหารไก่ไข่เนี่ยจะมีโปรตีน มากกว่าที่เราให้กินผักอย่างเดียวนะครับก็คือจะมีพวกปลาป่นมีกากถั่วเหลืองมีโอ้หลายๆอย่างนะครับ มี ครับหลายอย่างนั่นแหละ <laughs> บอกไม่หมดนะครับ แล้วลูกเป็ดรุ่นแรกนี่ก็ เริ่มผสมพันธุ์กันแล้วนะครับก็เริ่มที่จะ ออกไข่บ้างแล้วนะครับ เป็ดรุ่นนี้เป็นเป็ดรุ่นอ่าเป็นลูกรุ่นที่หนึ่งนะครับ ส่วนรุ่นที่สองก็ขายไปแล้วขายไปหมดแล้วนะครับเพราะป้าที่มาจากแถวห้วยเสนงก็มาเหมาไปนะครับชุดนั้นนะครับที่อยู่ใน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 คอกนะครับ ก็เขาก็มาเหมาไปนะครับเอาไปทำพันธุ์นะครับ เพราะไก่เหลือน้อยครับช่วงนี้ก็เลย ให้อาหารไปยังไม่หมดเลยก็ ก็เริ่มอิ่มกันแล้วนะครับ นี่ครับก็เริ่มอิ่มกันแล้ว ส่วนใบเตยที่ เคยผสมก็ นี่ <laughs> ไรหรอครับหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วครับ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเป็ดนี่ <laughs> เจอน้ำตรงไหนก็ลงตรงนั้นเลยครับเนี่ย อาหารยังไม่หมดกะละมังเลยครับนี่ไปแล้ว เริ่มไปหากินแบบธรรมชาติแล้ว เริ่มไปคุ้ยเขี่ยแล้วครับอาหารในกะละมังก็จะไม่ค่อยกินแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องใส่ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เขาอิ่มเต็มที่ครับวันนี้ถ่ายคลิป <laughs> เอามาเร็ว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 มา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  อ่ะไว้ให้หมดเลย ให้กินหมดเลย ก็ เริ่มอ้าว ก็เริ่มอิ่มแล้วครับ ก็เริ่มออกไปข้างนอกบ้างแล้วครับเนี่ย เริ่มออกไปแล้ว ส่วนลูกไก่ที่ฟักออกมานะครับ นี่ครับส่วนลูกไก่ที่ฟักออกมาอยู่ในนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ลูกไก่ที่ฟักออกมานะครับก็เดินเก็บเกือบทุกวันนะครับ วันละตัวสองตัวสามตัวนะครับทุกวันนะครับ นี่ครับ ให้เวลาให้อาหารผมก็จะเดินเก็บแบบนี้ครับ ก็เช็คทุกเช้าทุกเย็นนะครับหลังให้อาหารก็เดินเช็คนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ คลิปการทำอาหารเสริมเพื่อบำรุงแม่ไก่นะครับ ก็ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมทำเป็นประจำนะครับหลายปีที่ผมทำมานะก็คือผมจะบำรุงแบบนี้นะครับ ส่วน ส่วนเพื่อนๆอาจจะถามว่า แล้วว่านพวกนี้ไปหาซื้อที่ไหนได้นะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยผมไปเดินเจอตามไอ้ที่เขาขาย ที่เขาขายเอ่อ ที่เขาขาย อะไรนะ พวกสมุนไพรตามคลองถมตามตลาดนัดนะครับ ผมก็เจอไปเจอก็เลยซื้อมาปลูกไว้นะครับ สวยนะเนี่ย ก็คือเอาออกจากรังแล้วไปไปโรงพยาบาลเลยนะครับ สวยนะครับเนี่ยสวยนะ ตอนนี้เริ่มอิ่มกันแล้วครับเริ่มไปแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ อยากจะบำรุงแม่ไก่นะครับแบบประหยัดนะครับอันนี้คือแบบประหยัดนะครับเพื่อนครับไม่ต้องลงทุนนะครับ ลงทุนเพียงครั้งเดียวนะครับ เราก็มี ไว้บำรุงแม่ไก่ตลอดนะครับ อันนี้คือคลิป หลังจากแม่ไก่ เลิกฟักลูกไก่ไปแล้วนะครับถึงขั้นตอนการบำรุงแม่ไก่นะครับเพื่อที่จะให้แม่ไก่ได้ แข็งแรงแล้วก็ เริ่มผสมพันธุ์ใหม่ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วครับสวัสดีครับ ได้ลูกไก่แล้วตัวหนึ่ง